สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป้ายเบิร์สุภูสุคนมื้อนี้แพ้ก็ได้มาเที่ยวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ้านายพามาเนาะแถวคลองนี่นะคะคลองที่เคยลอยกระทงนะคะ สมัยแต่ก่อนนะคะ ที่นี่นะคะ คลองอะไรนะ ทวีวัฒนานะคะแต่ก่อนเนาะ นี่นะคะมาอีกแล้วเอามือมือมือพี่แพรเห็นผักอะ สาระเนนี่ลูกสาระเนเห็นสาระเนไหม อันนี้สาระเนเอามือพี่แพรอยากได้อ่ะพี่แพรแล้วขโมยเอาเลยได้ไหม
ไม่
พี่แพรขโมยเลยได้ไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตำรวจก็จับ
เดี๋ยวตำรวจก็จับทำไมล่ะอยากได้อ่ะขโมยเลยดีไหมดีไหมคะขโมยเลยดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดีทำไมถึงไม่ดี
เดี๋ยวตำรวจจับ
เดี๋ยวตำรวจจับโอ้ยเก่งมากเลยน้องพี่แพรนี่น่ารักที่สุดเลย
พี่แพ้พี่
อืมนี่นะคะ ทุกคนบอกว่าพี่แพรขโมยไม่ได้นะคะ
พี่แพ้ระวังขาพี่แพ้ค่ะ
ทุกคน
พี่แพ้พี่แพ้ระวัง
เดี๋ยวตำรวจจะจับนะคะนี่นี่
พี่แพ้ระวังขาพี่แพ้จะหักแล้ว
อ๋อขายทำไมล่ะ เพราะว่าเอามือนั่งเหรอ
ก็คุณนั่ง ใช่
เอามือนั่งขาพี่แพรแล้วเอามือไม่สงสารพี่แพรเหรอคะ
ไม่
ฮะ สงสารไหมขาหักทำไงล่ะ
ก็บอกผมมาว่าขับรถไปที่บ้านคุณหมอ
อ๋อถ้าพี่แพรขาหักให้บอกมาม่าขับรถไปที่บ้านคุณหมอเพื่อจะพาพี่แพรไปทำอะไร
รักษา
รักษาเมื่อพี่แพรเห็นมะเขือไปดูสิอุ้ยมะเขือสวยมากเลย
เฮ้อ เฮ้อ
ไปดูมะเขือกัน
น้ำมะเขือ
อุ้ยมะเขือเปราะมะเขือเปราะนี่
ในมะเขือเปราะ
นี่ไงนี่ อาเมื่อพี่แพรเห็นมะเขือเปราะนี่
แล้ว
เราเอาของเขาเลยไหม อาเมื่อพี่แพรจะเอาดีไหม ขโมยเลยดีไหม
อย่าเพิ่งขโมยเพราะว่ามันยังไม่มีลูกเลยอ่ะ
นี่ไงลูกมันเนี่ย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 เห็นไหมเนี่ยเนี่ย
มันเขียวกินไม่ได้เขียวกินไม่ได้
ทำไมจะกินไม่ได้นี่แหละกำลังกินเอาเลยไหมขโมยเลยไหม
ไม่เขียวยังกินไม่ได้
นี่นี่นี่ลูกนี้ขโมยได้ไหม
เขียวแต่ว่าเขา
นี่นี่ลูกนี้ขโมยได้ไหมลูก
ไม่เขียวแต่ว่ายังไม่ส่งเลยอ่ะ
อันนี้ลูกนี้ขโมยได้ไหมคะ ขโมยได้ไหมนี่นี่เห็นไหมเนี่ยอันนี้ขโมยได้ไหม
ไม่
ไม่หรอ
ไม่ได้
อ๋อทำไมถึงไม่ได้คะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนู้นเหรอ
อ่านั่นแหละ อ่าโอเคใช่ค่ะแล้วทำไมทำไมถึงขโมยไม่ได้คะ
เดี๋ยวตำรวจก็จะ
เดี๋ยวตำรวจก็จับและดีไหมขโมย
ไม่ ไม่
ไม่ดีหรอคะ
ไม่
อ๋อไม่ดีใช่ไหมคะเพราะว่ามันมันไม่ใช่ของของเราใช่คะ
ไม่ ไม่
ใช่ไหมคะ
ไม่
ถ้าของเราเอาได้ไหม
ไม่
ถ้ามันเป็นของเราปลูกเอาได้ไหมคะ
ได้
เอาได้แต่ถ้าของอื่นของคนอื่นปลูกแล้วเอาได้ไหมคะ
ไม่
เอาไม่ได้หรออุ้ย มือน่ารักมากเลย
พี่แพรพี่เป็นระวังพี่เป็นระวังด้วยนะมีระแวงแมลงวัน
อ๋อโอเคพี่แพรรักอาเมอร์มากเลยอาเมอร์เป็นเด็กดีมากลูกใช
เออ่ เออ
ใช่ลูกถ้า
เออ
ถ้าไม่ใช่ของเราเราจะไม่เอาเนาะใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ใช่เก่งมากนี่นะคะ ทุกคนนะคะ น้องพี่แพรสอนมาดีนะคะ ทุกคนนะคะพี่แพรสอนมาดีนะคะ
แล้วค่ะ
ทุกคน
พี่เป็นเมื่อรู้สึกว่าคานทอง
<laughs> พี่แพรแกล้งขนาดพี่แพรแกล้งแหย่ถามยังไม่ได้เลยนะคะ
แพร ระวัง
ทุกคน
แพร
แพรสอนมาดีแล้วก็คุณแม่เขาก็ เป็นคนที่นิสัยดีน่ารักนะคะ ทุกคนนะคะ มาม่านะคะ เป็นคนที่ นิสัยดีแล้วก็จิตใจดีนะคะ ถ้าไม่ใช่ของของเราก็ไม่เอานะคะ ทุกคน น้องก็เลยเป็นเด็กดีแล้วก็น่ารักนะคะ ทุกคน อ่าเอามือใส่แมสเลยลูก พี่แพรพามือออกมามาใส่แมส
สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะ ใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็มาเที่ยวแล้วก็มาทานอาหารกันได้เลย